ประนมกรไหว้พระผู้ปราณี
ไหว้พระ
ทรงรักเป่าทวี คุ้มครองสอดส่องเมตตา
คุ้มครองสอดส่อง
โปรดประทานสติปัญญา
โปรดประทานสติ
ให้เรียนวิชา แตกฉานตลอดทั้งวัน ผดุงเราก้าวหน้าสร้างสรรค์ ความดีนิรันดร์ สัตย์ซื่อถือธรรมจรรยา อวยพรชาติศาสน์กษัตริย์ตา บิดามารดา อีกมวลครูบาอาจารย์ โปรดให้ประชาสุขสันต์ รักกันยืนนาน ผดุงซึ่งสันติภาพเทอญ นักเรียนทั้งหมดเอามือลงได้ค่ะ